อยู่ทางด้านขวาของทางด้าน01ครับทางด้านขวาโยนไปด้านหน้าประตู แล้วก็โอ้โหยังอยู่นะฮะเหลือจะเชื่อ
แม่ครับดูภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังอยู่ที่บรรยากาศนะครับ ฟุตบอล เด็กอนุบาลนะครับ
แดนเซอร์ผมตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตี
ก็ มาดู
3นะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลา
บรรยากาศนะครับการเตรียมทีมนะครับก่อนที่จะลงทีมนะครับ นี่ครับมีเสื้อสวยๆนะครับสนับสนุนจาก หลายๆ เพจนะครับ ก็การวางแผนของทีมเนี่ยดูคึกคักเลยทีเดียว เป็นยังไงล่ะ นะครับ เนี่ยสังเกตที่ แขนซ้ายนะครับเสื้อ กีฬานักเรียนนะฮะนี่มีเทอตามกีด้วยนะครับผม นะครับก็เป็นบรรยากาศในสนามนะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับ ขนาดกีฬาเด็กนะครับโอ้โหจัดแบบได้สนุกสนานยิ่งใหญ่มากนะครับ
เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับนักฟุตบอลนะครับเข้าแถว ที่บริเวณข้างอัฒจันทร์นะครับ
กีฬาเด็กอนุบาลของเรา นะครับดูทีมงานนะครับกำลังจะ
มาหรือยังครับนักกีฬามาครบยัง
ปล่อยตัวนะครับโค้ชทั้งสองทีมนี่ขึงขังเลยทีเดียว
วอร์มตั้งแต่เช้า
นะครับจานแฮกจานแบงค์ นะครับนักกีฬาไม่ทันก็ไปตามตัวมา
ตั้งแต่เช้า นะ สักครู่นะครับเราจะได้รับชมนะครับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
ประมาณนี้นะฮะ นะครับนี่ผู้ตัดสินนะครับคุณครูนายฮะ
7 คนนะครับ ของกีฬาภายในนะครับ
กำลังจะปล่อยตัวนักกีฬานะครับ
กีฬาสีนะครับของที่8 นะครับ
ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับบรรยากาศ
แต่มวยทุกวันนี้ไม่สนุกนะสู้
ในสนาม
ไม่เห็นยกครับยกแล้ว
นะครับประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยกัปตันทีมธรรมดาที่ไหน
สู้สนุกกว่า แต่นี้เรามีคู่เดียว
วันนี้นะครับนักกีฬาของเราก้าวไกลไปมากต้องมีการเปิดตัวนะครับมีกัปตันทีมนะครับมีรองเท้าถุงเท้าเสื้อทีม นะครับ จากเมื่อก่อนนะครับเด็กใส่กางเกงเจเจวิ่งลงสนามนะฮะ นี่นะครับมาดูบรรยากาศการปล่อยตัว ต้องมีธงนะฮะ ครับนักกีฬามาแล้วนี่มีกระโดดด้วยนี่ดูตัวอ้วนของเรา นะฮะ บรรยากาศในสนาม นะครับ ก็มีการเคารพท่านประธาน สนุกสนานนะครับกีฬาเด็ก ตอนเด็กๆมีใครได้ พบฟิลแบบนี้บรรยากาศแบบนี้บ้าง
นักกีฬาหญิงนะครับถูก
เวทีโอ้โหจัดยิ่งใหญ่อลังการมาก
ก่อนทำการแข่งขันนะครับจับหมายจับธงครับนี่มองหน้ามองตากัน
นะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับให้เด็กสนุกสนานได้เต็มที่นะฮะ
ยิ้มให้กันได้นะลูกยิ้มให้กันได้
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับนี่
หานักกีฬาไปหาโค้ชได้เลยโอเคธง
ตัวตึง นะครับกรรมการทั้งสองท่าน
ตอนนี้ก็คู่ทีมครับ
กรรมการทีม
สองท่านนะครับจะทำการตัดสินกีฬาฟุตบอลในวันนี้ครับ นะครับทางด้านเขียวเหลืองนะครับนำทีมโดยโค้ชเกมครับและโค้ชออสนะครับ
ก็ ดูบรรยากาศรวมๆนะฮะในสนามประมาณนี้
ทางด้านน้ำเงินส้มนะครับนำทีมโดยขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่มอบรางวัลให้กับเด็กๆวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ
นะไปดูกันแข่ง นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จานออสจานเคนนะครับ ครูอีแนนนะฮะ
ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่มาร่วม ชมการแข่งขันทางด้านผู้ปกครองด้วยนะครับ
มีไลฟ์สดด้วยนะฮะ
แล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะครับที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมวันนี้นะครับน้องจ๋า
ไลฟ์สด ผ่านเพจ เทศบาล
ลูกนี้ยิงแน่นอนผมบอกเลย
ครับ 1ปี1 ครั้งนะครับกีฬาของเด็กๆนี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยประมาณนี้เลย
มองหาเพื่อนไปแล้วไปเพื่อนด้านหน้าสกัด
นะ ดูฟิลโอ้
สีเหลืองไปแล้วไง
ได้ยินเสียงพากย์ด้วยเนี่ยโอ้เด็กน้อยดีใจมากดูนะครับลีลาเนี่ยกัปตันทีมของ02เนี่ยครับ
ลูกนี้ ไปยังได้อยู่เหลือเขียวเหลือเขียวมองหาเพื่อนต่อ
นี่นะครับเด็กน้อยมุ่งมั่นมากเลยนะครับในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาบรรยากาศคร่าวๆนะครับกองเชียร์ก็ประมาณนี้เลยเอาบรรยากาศคร่าวๆมาฝากนะครับ
มาช่วยภาคหน่อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจเทอตามกีนะครับ
มีความเสมอในเวลานะครับน้องจ๋ารอแต่กรรมการยิงจุดโทษนะครับตอนนี้
เผื่อได้มีบรรยากาศใหม่ๆมาฝากก็เดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ ชมด้วยกันนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ